สวัสดีครับ วันนี้รายการ Serious Workout นะครับ ช่วงที่จะมาแก้ปัญหาของคุณนะครับ กับคนที่เล่นเท่าไหร่ก็ไม่โดนสำหรับอาทิตย์นี้เราจะมาพูดถึงกล้ามเนื้อหน้าอกกันครับผมว่าบางคนเนี่ยเล่นตั้งแต่วิดพื้น bench press fly cable crossover แต่ว่ายังไม่สามารถเล่นกล้ามอกให้โดนได้ครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าเล่นกล้ามเนื้ออกยังไงให้โดน และมีเทคนิคตรงไหนบ้างที่สามารถทำให้คุณเล่นได้ตรงจุดมากขึ้นครับ กล้ามเนื้อหน้าอกนะครับเรียกว่า pectoralis major นะครับอันนี้คือกล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้าที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับลักษณะการทำงานของ pec major นะครับเราจะดูได้จากการเกาะของกล้ามเนื้อนะครับแบ่งเป็น 3 หัวหลักๆ หัวที่1นะครับก็คือหัวที่เกาะจากกระดูกไหปลาร้านะครับไปจนถึงแขน การทำงานก็คือการดึงเข้าแบบนี้นะครับส่วนหัวที่2นะครับก็คือจุดเกาะที่กระดูกหน้าอก sternum เรียกว่า sternal head ไปจนถึงแขนนะครับลักษณะการทำงานของ sternal head นะครับก็คือการนำแขนเข้ามาในระดับที่ขนานกับพื้นนะครับหรือเข้ามาตรงๆนั่นเองครับส่วนจุดเกาะที่3นะครับเรียกว่า costal head ที่อยู่ช่วงซี่โครงนะครับผมก็คืออกล่างนั่นเองครับลักษณะการทำงานก็คืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันลงมาข้างล่างนะครับซึ่งหน้าที่ทั้งหมดเรียกในเชิง anatomy ได้ว่า adduction นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ชมตอนที่แล้วเราพูดถึงกล้ามเนื้อไหล่ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ abduct หรือภาษาอังกฤษแปลว่าการนำเข้ามานั่นเองครับดังนั้นการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกก็คือการนำแขนเข้ามาสู่แกนกลางลำตัวนั่นเองครับผมฟังก์ชันที่2นะครับก็คือการ rotation เนื่องจากกล้ามเนื้อ pectoral major นะครับเกาะติดอยู่ช่วงบริเวณนี้นะครับเวลามันเกร็งนะครับมันจะทำให้มือของเราเนี่ยหมุนเข้านะครับหรือว่าศอกเราเนี่ยจะหมุนเป็นลักษณะนี้นะครับลองเอามือจับตรงนี้แล้วก็หมุนแขนให้นิ้วโป้งคว่ำลงนะครับแล้วศอกชี้ขึ้นแบบนี้นะครับรู้สึกได้เลยว่ากล้ามเนื้ออกเรามีการเกร็งเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเป็นสาเหตุว่าทำไมบางทีเวลาเราเล่นกล้ามเนื้ออกเนี่ยเราต้องบีบให้เป็นลักษณะคว่ำมือลงนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับคนที่เล่นกล้ามเนื้อหน้าอกแล้วไม่โดนนะครับเพราะว่าอะไรเอาท่าแรกๆก่อนเลยนะครับก็คือวิดพื้นหลายๆคนเนี่ยจะกางศอกออกแบบนี้นะครับทำให้เวลาดันเนี่ยไม่ได้เกิด adduction ที่เต็มที่นะครับข้อศอกเรานะครับกับแขนเราเนี่ยมันไม่ได้หุบเข้ามาในแกนกลางลำตัวนะครับสิ่งที่เกิดคือเรายืดกล้ามเนื้ออกเยอะก็จริงนะครับแต่ตอนที่เราเกร็งเนี่ยมันไม่ได้เกิดการเกร็งกล้ามเนื้ออก 100% กล้ามเนื้อที่มาทำงานทดแทนตรงนี้นะครับก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อหลังแขนครับผมดังนั้นคนที่เล่นวิดพื้น bench press ไม่ถูกวิธีเนี่ยจะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่หลังแขนมาแทนที่ครับถ้า bench press นะครับคนที่เล่นผิดก็คือการที่เรากางศอกออกนะครับแล้วเวลาลงเราก็กางศอกลงแบบนี้นะครับดังนั้นเวลาที่เราเกร็งขึ้นเนี่ยสังเกตได้ว่าศอกเราจะไม่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับกล้ามเนื้ออกเป็นกล้ามเนื้อที่เอาแขนเข้ามาสู่แกนกลางลำตัวครับด้วยการที่เราจับบาร์กว้างนะครับจะทำให้เราไม่สามารถเกร็งกล้ามเนื้ออกได้เต็มที่นั่นเองครับข้อเสียของการเล่น bench press แบบกางศอกหรือว่าการวิดพื้นแบบกางศอกนะครับก็มีให้เห็นได้ง่ายๆเลยคืออันดับที่ 1 เล่นแล้วไม่โดนอก หรือว่าโดนแต่โดนแค่ช่วงปลายทำให้เราไม่สามารถเกร็งได้เต็มที่ข้อเสียที่2นะครับร้ายแรงมากก็คือทำให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่และข้อต่อ เนื่องจากว่าน้ำหนักที่เราใช้นะครับเช่นถ้าเรา bench press 80 กว่าโลแล้วเราลงตรงนี้นะครับแรงตึงของเส้นเอ็นบริเวณหัวไหล่นะครับจะเยอะมากจนทำให้เรา มีปัญหาเรื่องหัวไหล่ได้นะครับดังนั้นการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับสามารถสังเกตได้ง่ายๆครับก็คือเวลาเราเล่น bench press แล้วเราเจ็บตรงนี้นะครับแปลว่าเรากำลังทำผิดอยู่ เวลาเรายกหัวไหล่นะครับแล้วมันดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเนี่ยแปลว่าหัวไหล่เราเริ่มมีปัญหานะครับควรจะหันกลับมาเล่นให้ถูกวิธี เพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าอกได้ทำงานเต็มที่เหมือนที่มันออกแบบมาให้ทำครับผมอย่าลืมนะครับท่าไหนก็ตามที่ไม่ได้adduct กล้ามเนื้อหน้าอกเข้ามาเต็มที่นะครับมันเป็นการเกร็งที่ไม่เต็มที่นั่นเองครับผมส่วนท่า fly เนี่ยนะครับผมแนะนำให้เล่นกับเคเบิลเพราะว่าเคเบิลเนี่ยมีแรงต้านแม้กระทั่งตอนที่มือเราเข้ามาประจบกันแต่ว่าการเล่นดัมเบล fly เนี่ยเมื่อดัมเบลเราออกมาช่วงบริเวณนี้นะครับจะเกิดแรงตึง แต่เมื่อเข้ามาถึงจุดนี้นะครับด้วยความที่เรานอนอยู่เนี่ยน้ำหนักของดัมเบลมันถ่ายลงพื้นทำให้เราไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกเท่ากับ cable fly ได้เองครับ สำหรับเทคนิคการเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกที่เราจะนำมาเสนอวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยน้ำหนักที่ใช้ควรจะต้องเป็นน้ำหนักที่พอเหมาะครับผม เราไม่ได้เล่น weight เพื่อที่จะดันน้ำหนักได้เยอะๆ อยากจะให้คิดว่าเราเล่นน้ำหนักเพื่อให้กล้ามเนื้อได้เกิดการเกร็งแล้วก็โตนะครับ ส่วนเทคนิคที่2นะครับอยากจะให้คิดว่ากล้ามเนื้อหน้าอกนั้นมีฟังก์ชันอะไร และเรากำลังทำอะไรอยู่ การเล่น bench press ด้วยการกางศอกหรือการดันอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกโต การเล่น bench press ด้วยการดันและบีบเข้านะครับถึงจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกเกิดการพัฒนาครับ ดังนั้นเล่นให้ถูกตามฟังก์ชันครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Fit Junction สาขาอุดมสุขนะครับมาง่ายมากเลย นั่งรถไฟฟ้ามาที่อุดมสุขออกทางออกที่ 5 ที่โครงการวันอุดมสุขนะครับสำหรับการสอนเราจะเน้นที่ 3 ข้อง่ายๆเลยครับคือ 1 ไม่ต้องอดอาหาร 2 คุณไม่ต้องหักโหมออกกำลังกายมากเกินไปนะครับข้อที่3เนี่ยเราจะสอนให้คุณสามารถมีความรู้ไปใช้ต่อเองได้ครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยรวมกันนะครับสามารถจะออกแบบตารางโภชนาการตารางออกกำลังกายที่เหมาะกับคุณที่สุดนะครับเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับยังไงก็สมัครเรียนกันเข้ามาหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ fitjunctions.com นะครับสำหรับวันนี้รายการ Serious Workout เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สำหรับท่าที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับมี 2 ท่านะครับก็คือท่า bench press แบบที่ใช้เทคนิคพิเศษในการบีบนะครับสิ่งที่อยากจะให้จำนะครับบีบเข้าตลอดเวลานะครับอย่าดันอย่างเดียวครับให้บีบเข้าด้วย เวลาขาลงก็เหมือนกันลงแล้วก็บีบเข้าตลอดเวลาเข้ามาในทางนี้นะครับผมสำหรับท่าที่2นะครับคือท่า close grip dumbbell press นะครับอยากจะให้เราบีบดัมเบลเข้าหากันแบบนี้ตลอดเวลานะครับและลงทั้งที่เรายังบีบมือเข้าหากันอยู่นะครับผมพอลงมาถึงจุดนี้ปุ๊บข้อศอกกับแขนจะขนานกับพื้นนะครับอย่าลงลึกมากเพราะจะโดนหัวไหล่นะครับผมให้เราดันขึ้นปุ๊บแล้วบีบอกเข้าหากันบีบแขนบีบมือเข้าหากันตลอดเวลานะครับนับเป็น 1 ครั้งครับเทคนิคเสริมสำหรับท่า close grip dumbbell press นะครับก็คือการทำ double contraction หรือว่าการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอก 2 ครั้งนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราลงช้าๆแล้วบีบอกเข้าหากัน พอศอกและแขนเราอยู่ในจุดที่ขนานกับพื้นนะครับให้เราดันขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะครับเกร็งหน้าอกและปล่อยมันกลับลงมานะครับและดันขึ้นกลับขึ้นไปใหม่จนสุดนะครับผมการทำแบบนี้เป็นการเกร็งหน้าอก 2 ครั้งใน1 rep นะครับดังนั้นทำให้เราใช้หน้าอกได้มากขึ้น แล้วก็เกร็งได้มากขึ้นนั่นเองครับ